ขอดูเนาะ ดูในกระเป๋าเนี่ย
มากี่คนเนี่ย
นั่งนั่งลง
ครับผม
นั่งลงนั่งลง อ๋อเจ้าหมูขึ้นไปปุ้นสองสองวันแล้วเหรอ
มีสี่ห้าคนครับ
สี่ห้าคนเหรอมาเถอะเนาะ
อันนี้บุรีครับผม
เอาดู ครับตอนนี้พบ ชายหนึ่งคนครับมี
ครับได้ครับ
เอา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 วางเอาวางเอากาแฟ
เจ็บ
มีอาวุธปืนแก๊ปครับ ไฟแช็ก ตอนนี้กำลังตรวจค้นอยู่ขออนุญาตนะครับ ชื่ออย่างก็ นามสกุลอย่าง
นามสกุลจะไหนครับ
จะไหนอยู่คนป่ายางเนาะ
ครับ
เจ้าหมูขึ้นไปแอบป่านี่สี่ห้าคนเนาะ ไปไปสองวันแล้วเนาะ
ครับ
เนาะ เดี๋ยวเอาลองค้นพอนะ ไปไหนเป็นยังเนาะเอาพอถ้ามีอย่างก็ จะปล่อยไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจค้นกันเนาะ มีไหน ฮะ เดี๋ยวนะมีไหน เอาเปียกเปียกกันดีๆเป็นยัง มีไหนเหรอโอ้ ไปใกล้ๆไป อ๋อมียาด้วยมียาบ้าสี่เม็ด มีตอนนั้นเนาะ เดี๋ยวเอาประสานหน้าเลย